PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเอา Prompt Engineering ไปใช้จริงในงานวิศวะกันนะครับ โดยเฉพาะจากโมดูล 5 ของคอร์ส Prompt Engineering สำหรับงานวิศวกรรมที่เน้นเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ คือเราจะดูกันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีสวยๆนะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่เอาไปแก้ปัญหาจริง สร้างอะไรใหม่ๆ ในงานวิศวะได้จริง
ครับ เป้าหมายคืออยากเห็นภาพชัดๆ ว่ามันทำได้ยังไงบ้าง มีกรณีศึกษา มีเรื่องการประเมินผลหรือเครื่องมืออะไรมาช่วยบ้าง
ๆ ค่ะ เพราะจริงๆ แล้ว AI มันก็เหมือนผู้ช่วยที่เก่งมากๆ คนหนึ่งนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสั่ง หรือว่าเขียน prompt ให้มันได้ดีแค่ไหนนั่นเองค่ะ
ผมว่าน่าสนใจมากนะ อย่างตัวอย่างที่ว่าให้ AI ช่วยเขียนโค้ดควบคุมอุณหภูมิเตาเผาแบบ PID หรือช่วยหาบั๊กในโค้ดวิเคราะห์โครงสร้างเนี่ย มันดูแบบว้าวเลย
ใช่ค่ะ มันทำได้ถึงขนาดนั้นเลย แต่กุญแจสำคัญก็คือ prompt ที่เราป้อนเข้าไปนี่แหละค่ะ ต้องเฉพาะเจาะจง ต้องเคลียร์ ช่วยออกแบบ ช่วยคิดไอเดียก็ได้ อย่างเช่นไอเดียออกแบบโดรนส่งของในเมือง ที่แบบว่าต้องลดเสียงรบกวน แล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องที่ลงจอดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ หรือว่าแนวทางปรับปรุงชิ้นส่วนให้เบาลง แต่ยังแข็งแรงอยู่ เช่น ใช้โครงสร้าง truss หรือ topography optimization อันนี้เหมือนมีผู้ช่วยคิดเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วยังมีเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเทคนิคยากๆ เช่น ให้ AI ตีความกราฟ SN curve หา endurance limit หรือช่วยอธิบายแนวโน้มข้อมูลให้
อ๋อ พวกนี้มันต้องใช้ความรู้เฉพาะทางเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องเขียนเอกสารล่ะครับ อย่างบทนำเรื่องหัวจับชักของเครื่อง CNC ที่ต้องเน้นความปลอดภัย ภาษาต้องเป๊ะ
อันนั้นก็ช่วยได้ค่ะ หรือแม้แต่สรุปงานวิจัยยาวๆ ให้เหลือแต่ประเด็นหลัก วัตถุประสงค์ วิธีการ ผล ข้อสรุปสำคัญก็ทำได้
ๆหูครอบคลุมเยอะมากเลยครับ แล้วอะไรคือหัวใจที่ทำให้ prompt ในตัวอย่างพวกนี้มัน work ครับ
ก็คือโครงสร้างที่ดีของ prompt นั่นแหละค่ะ ต้องระบุให้ชัดเลยว่า อยากให้ AI ทำหน้าที่อะไร เป็นใคร role คำสั่ง instruction ก็ต้องตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย
ต้องมีข้อมูลพื้นฐาน context ให้มันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกข้อจำกัดต่างๆ constraints เงื่อนไขที่ต้องทำตาม แล้วก็ที่สำคัญคือ อยากได้ผลลัพธ์หน้าตาแบบไหน format ต้องบอกให้หมด
เข้าใจแล้วครับ คือต้องรายละเอียดพอสมควรเลย ทีนี้พอ AI มันตอบกลับมาเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าคำตอบมันโอเค มันดีพอแล้ว เชื่อถือได้แค่ไหน
คำถามดีมากเลยค่ะ อันนี้สำคัญสุดๆ คือเราจะเชื่อ AI เลยทันทีไม่ได้นะคะ ต้องประเมินต้องตรวจสอบก่อนเสมอ
ต้องมีเกณฑ์วัดอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีค่ะ ต้องดูว่ามันถูกต้องไหม accuracy เกี่ยวข้องกับที่เราถามหรือเปล่า relevance ข้อมูลที่ให้มามันครบถ้วนไหม completeness แล้วก็รูปแบบ format มันตรงกับที่เราสั่งไปหรือเปล่า บางทีก็ต้องดูเรื่องประสิทธิภาพความกระชับด้วย
แสดงว่ามันต้องเป็นเหมือน feedback loop เป็นวงจรการปรับปรุงไปเรื่อย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือกระบวนการต่อเนื่องเลย คือต้องทดลองใช้ prompt ดูก่อน experiments แล้วก็ประเมินผล evaluate พอเจอประเด็นปัญหา identify issues เช่นAI มันดันสร้างข้อมูลมั่วๆ ขึ้นมาเอง ที่เรียกว่า hallucination นะคะ
อ๋อ เคยได้ยินครับ hallucination
ค่ะ หรือตอบไม่ตรงคำถาม ให้ข้อมูลไม่ครบ ไม่เข้าใจศัพท์เทคนิคที่เราใช้อะไรแบบนี้ เราก็ต้องกลับไปปรับปรุง refine prompt ของเรา อาจจะเขียนให้ชัดขึ้น ให้ข้อมูลเพิ่ม หรือใช้เทคนิคอื่นๆช่วย
แล้วก็ทดสอบซ้ำ retest วนไปแบบนี้
ใช่ค่ะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่พอใจ
เมื่อกี้พูดถึงเทคนิคอื่น ๆ อย่างพวก RAG หรือ Few Shot Learning นี่มันคืออะไรเหรอครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ RAG หรือ Retrieval Augmented Generation นะคะ มันจะช่วยแก้ปัญหาเวลา AI ตอบโดยอิงข้อมูลกว้างๆมากไป คือเราสามารถป้อนเอกสารหรือฐานข้อมูลความรู้เฉพาะทางของเราเข้าไปให้ AI มันค้นข้อมูลจากตรงนั้นมาช่วยตอบได้ทำให้คำตอบมันอิงกับแหล่งที่เราเชื่อถือมากขึ้น
อ๋อ เหมือนให้มันไปค้นในตำราของเราก่อนตอบว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วน Few Shot Learning ก็คือการใส่ตัวอย่างคำถามคำตอบที่ดีสัก2-3ตัวอย่างลงไปใน prompts เลย เพื่อเป็นแนวทางให้ AI มันเห็นว่า อ๋อ เราต้องการคำตอบสไตล์นี้นะ รูปแบบประมาณนี้ ความลึกประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นวิธีเพิ่มความแม่นยำให้ AI โดยเฉพาะงานวิศวะที่ต้องการความถูกต้องสูง ทีนี้นอกจากที่เราจะมานั่งพิมพ์ prompt คุยกับ AI ในหน้าแชทปกติแล้วเนี่ย มันมีเครื่องมืออย่างอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้ทำงานกับ prompt ได้สะดวกขึ้น
มีค่ะ หลักๆก็จะมี 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือพวก AI API อย่างของ OpenAI หรือ Gemini อะไรพวกเนี้ยค่ะ
API นี่คือเอาไปต่อกับระบบอื่นได้
ใช่ค่ะ เอาไว้สำหรับดึงความสามารถของ AI ไปฝังในระบบงานของเรา หรือสร้างเป็นแอปพลิเคชันของเราเองได้เลยค่ะ แบบว่าทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนขึ้น ควบคุมได้ละเอียดขึ้น
อ๋อ เหมือนเอาสมอง AI มาต่อยอดกับ Workflow ของเราเอง
ประมาณนั้นค่ะ อีกกลุ่มก็คือเครื่องมือจัดการ prompts หรือ prompt management tools ค่ะ อันนี้จะมีประโยชน์มากเวลาเรามี prompt เยอะๆ ที่ต้องดูแล
มันช่วยยังไงครับ
มันจะช่วยจัดเก็บ prompt ให้เป็นระเบียบ มีการจัดการเวอร์ชันทำให้ค้นหาง่าย เอากลับมาใช้ซ้ำได้สะดวก แล้วก็ช่วยเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพของ prompt ต่างๆ อย่างเป็นระบบระเบียบด้วยค่ะ
ฟังดูแล้ว Prompt Engineering สำหรับวิศวกรนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเขียนคำสั่งเฉยๆเลยนะครับ แต่เป็นการผสมผสานความเข้าใจในตัวงานวิศวกรรม กับทักษะการสื่อสาร การวางแผนว่าจะใช้ AI ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดจริง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นทักษะที่จับต้องได้และมีประโยชน์มากๆ หัวใจสำคัญอย่างที่คุยกันก็คือ การเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะไอ้เจ้า feedback loop เนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย ทดลอง ประเมิน ปรับแก้ วนไปเรื่อยๆ
ครับผม ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเรามีผู้ช่วย AI ที่เข้าใจคำสั่งของเราอย่างดีเยี่ยมเนี่ย ปัญหาทางวิศวกรรมที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกแบบ วิเคราะห์ข้อมูล หรือจัดการโปรเจกต์ มันจะมีมุมมองใหม่ๆ หรือทางลัดอะไรบ้าง ที่prompt อันชาญฉลาดของเรา อาจจะช่วยเปิดเผยออกมาได้